สบายดีเด้อทุกคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศสบายดี มื้อนี้บ่าวกี้ก็พามาเบิ่งภูเขาเบิ่งสวนผักนำ นี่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 เบิ่งหนองปลาเพิ่น งามหลาย หนองปลาสวนผักครบเพิ่นเลี้ยงเพิ่นปลูก มีผักกาดดอก มีกระเทียม มีผักบัว ผักหอม ผักชี แล้วก็มีต้นข้าวโพดนำ ตามมาเบิ่งเลยพี่น้องว่าสวนเพิ่นสิงามส่ำใด ตามมาเบิ่งกันเลย มาลุ้นกันเลยว่าสิมีหยังแหน่ นี่นี่นี่เรือกะคักขนาด โอ้ เสียงปลาดีน คือสิตัวใหญ่ขนาด ตามมาลุ้นกันเด้อครับเด้อ โดยพามาชมสวนผัก สวนสาลี แล้วก็มีแตงนำ มีสลัด มีผักชีลาวเด้อ อันนี้ก็หนานกระเทียม ต้นกระเทียมเพิ่น แล้วก็มีมีบัวนำ ผักหอม ผักบัว มีผักบุ้งนำ นี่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 สลัดเพิ่น เออ ผักสลัด อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้ง นี่น้ำเพิ่นเพิ่นดูดขึ้นมาเด้ น้ำเพิ่นใช้ไดดูดขึ้นมาไว้รดอันนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นข้าวโพดเพิ่น
งัวน้อยวะ
นี่สบายดีเด้อพ่อเด้อสบายดี
เออสบายดี
มาเบิ่งมาเบิ่งพ่อเพิ่นรดน้ำบักแตงโมบักแตงเพิ่นฮะนี่นะอยู่นี่อยู่ อยู่บ้านห้วยเฮือแม่ โดย
เออก็แตกเนี่ยแตงไล่
โดย
ทำไม่ได้แล้ววันนี้มันแตกนี่คุณงามแม่ฮ่าเบิ่งมันแตกอยู่เด้อที่นี่
ไหน มาเบิ่งแตงโม มาเบิ่งแตงโม
อันมักแตงลายบ่แม่นมักแตง
อ๋อหมักแตงลายหมัก
อืมแตงลายแล้วตอนนี้พุ่นมักแตงโมอยู่พุ่นนี่มักแตงโมนี่
หมักแตงลาย เด้ อืมเด้แตงโมก็มี เพิ่นปลูกธรรมชาติแล้ววะพอปลูกธรรมชาติเนาะพ่อเนาะอันนี้เนาะ
ทำอะไร
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่พ่อบ่ได้ใส่นี่บ่ใส่ปุ๋ยเนาะบ่ได้ใส่ยาเนาะ
เดี๋ยวใส่เห็นไหม
โดย เป็นป่าสาลี
นี่มันคือนี่ยังหมดเลย
<laughs> นี่ ให้แชร์เน็ตให้ข้อยแหน่เอ้ย แชร์เน็ตให้แหน่
ต้นต้นจะไปซ่อแม่ต้นเบิ่งดิซื่อ
งามอีหลีนี่ ธรรมชาติซุมเป็นดอกก็ยังหลายอยู่นี่
เจ้านอนเขา
เจ้าเจ้าแชร์เลย แชร์แล้วเฮ้ย แชร์แล้วเนาะ เดี๋ยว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 สิไล่ลองเบิ่งก่อน เด้อเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้น้ำขึ้นมาหด ต้นแตง แตงโม แล้วก็ต้นข้าวโพดหมากสาลีเพิ่น อยู่นี่ก็ หนานสลัด ความมางามเนี่ยนะ อยู่หั้นก็มีผักหอมผักบัว อืม งามอีหลี เป็นตามาอยู่แน่น่ะ สวนเพิ่น อันนี้ งามขนาดเลย เพิ่นก็ปลูกหลายอยู่เด้ ข้างนี้ก็เป็น สวนหมากสาลีเพิ่น แล้วก็มีแตงนำ เพิ่นเฮ็ดเป็นข้างเด้แหม เด้เจ้าของเพิ่น ทางเทิงก็สิเป็นภู งามแรงเนาะแม่เนาะ ผักนี่ก็ได้ อ่อนงามคักอีหลีนี่ นี่นี่ โอ้ โอ้โอ้ย ผักอ่อนๆเลย อืม อืม ทางเทิงก็สิเป็นหน้าผา โอ้ เป็นตามาอยู่ <laughs>
อยู่อยู่ไสจะบ่ทางใดจะบ่มีผา
แถวบ้านบ่ได้
ติ
ว่าจะคอยมากรีดยางอยู่บ้านห้วยเนื้อ
โอ้
ปลูกแต่เฮิงแล้วบ่พออันแตงนี่ เก็บจักสุดละ
แต่นะ อันเก็บสองสุดแล้วอะปลูกเดือนปลาย
อ๋อ โดยโดย
เดือนปลาย
พอได้กินนำเนาะพ่อเนาะ
เออได้กินน้ำ
โดย
พอใช้พอสอยเฮ็ดไปบ่มีแนวเฮ็ด
โดย
บ่มีแนวเฮ็ดแนวหาละเฮ็ดด้วย
โดย
ก็บ่เฮ็ดพัดบ่ได้
เอาไปค่อย
โดย
ลายทุกค่อยกินบ่ทัน
นี่ก็หลายข้างอยู่เด้ เพิ่นปลูกสองข้างเลย หนึ่ง สอง สาม งาม นี่ก็สิเป็น อันนี้แน่เนาะพ่อเนาะ เก็บสองสูตรสามสูตรที่สามเนี่ยเนาะนี่เนาะ นี่ก็ยังหลายอยู่เลยนี่ในต้นนี่ เห็นปะ <laughs> เป็นลูกจอขึ้นก็กำลังมีนี่ ลูกจอก็มี งามหลาย
นั่งอยู่นั่งอยู่
สองผ่าขางเลย โอ้ย ได้เข้ามานี่ก็ดีแล้วนี่ <laughs> นี่ดิ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดอีกข้างหนึ่ง แตงเพิ่น แม่เราก็เอาใส่บัวคือเก่าหด ใส่บัวหด
เกลืออะไรอยู่หั่นน่ะ เกลือละมีสิจ้ำก็จ้ำน้ำกระโปงน่ะ
งามหลายงามหลาย พามาย่างย่างปลาสลีเพิ่นก่อน <laughs> อืม สลีเพิ่นก็จะหน่อยก็ได้เก็บแล้วนี่กำลังสิใหญ่เนาะ ว่าบ่อันนี้ปานใดบ่ค่อย หัวหัวบ่ใหญ่ฟักบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นว่า อาจสิเป็นสลีข้าวก่ำเด้อนี่เด้อสลีข้าวก่ำเพราะว่าเพิ่นเป็นสีก่ำๆอิดๆนี่ นี่ดอกก็สิเป็นสลีข้าวก่ำ ทางนี้ก็ใกล้สิได้เก็บแล้วทางนี้ ฟักใหญ่แน่แล้วนี่ ฟักใหญ่แล้ว สาลีข้าวก่ำ กว้างเติบอยู่เดะ มีทางไปต่ออยู่ดอกทางหน้าพู้น <laughs>
เออแดงแต่ยามน้ำพูน
ได้ได้น้ำใส่น้ำแล้วถอกใส่เหง้าเพิ่นนำบ่พอนี่
เออ
ได้น้ำขึ้นมาหดเนาะ
อืมอืม
ป่าแตงโมเพิ่น เทิงแตงโมเทิงแตง สาลี่ปลูกหลายแนวผักบัวผักหอมแล้วก็มีกระเทียมนำ
บ่ไปอยู่เยอะแล้วสิเจอของเพิ่น เอาที่บ้านเทียมที่ร้อนให้ ว้าว ว้าว แล้วเขาบอกมาอีก อะไรจะบอกว่าหรอก เอามาแค่เฮาแล้วนั่นที่ไหนนะเฮาจะแม่น เพราะว่าเพิ่นฉีดยาไปใส่ตู้เย็นสามสี่มื้อมันก็ทั้งเหี่ยวทั้งเปื่อยนะ
แตงโมก็หน่วยใหญ่แหน่ก็มี หน่วยจอแหน่ก็มีนี่มาเบิ่งแตง เพิ่นเอิ้นแตงไทยเนาะอันนี้เนาะ นี่ นี่แตงไทยนี่สองหน่วยเรียงกัน หน่วยเหลืองๆนี่ใกล้สุกแล้วมั้งนี่ ออกเหลืองๆ อืมแตงโมเพิ่นก็ได้ หน่วยหลายๆฮะ เออ แตงลาย แตงลาย เป็นลูกกำลังจ่อ ปลูกตามธรรมชาติเลย
บ่ได้มาเลยแม่ ขายว่าเป็นอย่างก็เมื่อเมื่อบาน มาเฮ็ดยาง
มามากรีดยาง
เป็นดอกก็กำลังหลาย นี่ก็เป็นบ่อน้ำ บ่อนพ่อเลาดูดมา มาใกล้ใกล้แล้วก็เอาบัวตักเอาขึ้นไปรด กว้างเติบ มีดอกมีหมากเบิดซุเครือเลยเนาะ แม่เลาก็รดผัก
เจ้าเอาหัวมันว่าไปขายหรือเอาดอกมันเอาบากมันนะ
หัว
ดิ
หัว
โอ้เจ้าคือบ่ตัดไปขายฉันพวกใบ
ใบมา
โอ้ย
เด็กไปก็ไม่ใส่นะ
ดิ
อืมยามหัวยามเดียว
อ๋อปลูกกับหัวมันน่ะเนาะ
ยามหัวโล โลห้าสิบ
เพราะว่าพอซื้อหันมัดหนึ่งห้าพันน้อยๆได้ในสองห้องพักบวกพักหอมอ่ะ
อืมแม่นเหรอวะ
ห้าพันน้อยเดียวนึงสิมีหยัง
ห้าพันนั้น
ใส่ ใส่ใส่แก้วให้สองเทื่อก็หมดเลย
ได้ ห้าพันแล้วผักบัวละได้ ได้สอง
กำหนึ่ง
ได้สองก๊ก
ไปส่ง
ก็นั่นแหละเขาบอก
แม่น
ผักหอมอันนี้ได้ได้สองก๊ก
เจ้าก็บอกไปขาย
ไปส่งกบ
แม่นแม่น
สองก๊กก็ใส่กันใส่
เพิ่นมัดใส่กันฮะนะ
เออเออแม่นเหรอวะนะ
ใส่ลาบใส่ก้อยอะไรก็บ่พอ
ใช้ลาบบาทเดียวกัน
แม่นแม่นแม่น
คันว่าลาบงอกับพวกคือเจ้าเอาล่ะ เขาก็บ่ได้ไปขาย
อืม
แล้วปลูกเอาหัวมันได้ไปขายแล้วค่ะ
เอาหัว
ใบเพิ่นเล่าบ่ได้ขาย
อืม
ใบไว้ขาย
แม่เลาก็เอาบัวมาหดเอา <laughs> ใช้บัวหดเพิ่นจึงบ่ล้มเนาะแม่
เออ
ใส่หนังทำ ได้
พ่อเลาก็รดแตง แม่เลาก็รดผัก <laughs>
แล้วก็โคตรแตงโม
อืม
โคตรสาลี
ปลูกทุกอย่างนะ
อืม
โคตรทุกอย่างสวนนะ
แต่เก้าอะความหันความแห้งอะเต็มเม็ดเลย
เออแม่น
โดย
บอกไปเพื่อนเออวันนี้เขาเจ้ามาห่างเขาเจ้าขอห่างแล้วเขาเจ้าอะ
เบิดแหม เออเออเออ
เจ้าเวทออกมาอย่างคนนี้
อืม
ส่วน
แต่ก่อนล่ะเป็นสวนแม่เบิด เป็นดินแม่เบิด บัดแล้วเพิ่นถางมาถางมาเนาะ เพิ่นขอถาง
เออ
โดย
ห่างแล้วก็แง่เข้ามาละเด็กน้อยแบบนี้ฮะ
โดย
เฮ็ดเอาชม
เท่าที่ไหวปูละสี่เจ็ดแปดร้อยเลย
โดย
โม่
อ๋อ
จะมาแล้วอันนั้นซื้อแตงโมมาใส่มันใหญ่มาซื้อแตงโมนะแม่มันใหญ่
อ้าว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
โอ้ยเจ๋ง เบิ่งดูหางนี่
ฝากกดไลก์
อันถ้าอยู่ใกล้ภูเขามันแห้งเย็น
กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกี้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ
หนาวก็เดิน
ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ขึ้นใช่ไหมแต่งาม
หาย
ควายมาภูเขานี่ใหญ่งามงามว่ะ
อืม